ธรณีลูกหลานทีมงานแอดเทวดาจากบ้านหัวเมืองอำเภอมหาชนะชัย รวมกับท่านนายก สูง ขอให้ลุงตัสตา ทำเวลาได้ เยอะๆ สัญญาณธงเขียวโบกบัตร บังไฟพร้อมคนพร้อม แอดเทวดาท่านนายกประพีพัฒน์คำเลดีไปทีมงานจงโชคดี สาม สองหนึ่งไป
ไปเด้อลูกเอ้ย
มาขึ้นตาม
เออจังสี่เนี่ย
การลงจากต้นทางจังหวะแรกเป็นหกที่แข็งๆนะครับ
ไปพันไปบ่หมุน ไปมันบ่หมุน ไปนั่งกินเหล้าแล้วอย่าไปมาก โอ้บอกกู เรียบร้อยเลยครับราคาทำ
ยังลากยังล่างนะครับ การเดินทางยังไม่ได้สิ้นสุดสำหรับงานแอดเทวดา อ่ะโยกแล้วนะครับ หางว่างเรียบร้อย รอระบบเผานะครับ ออกไปหนึ่งแยมเปิดฟันยังติดมาปลาย ระบบล่างระบบเผาทำงานนะครับ
ขามาขึ้นฟ้าขามามา ขามาขามาขึ้น
ฟัน ลงด้านบนนี่บ่มีนะครับ ฟันมันลายแห้ง
รอลุ้นกันครับ
นะครับ
หายแล้วนะควันนะครับรอลุ้นกันครับ
ฝ่ายลงมาในช่วงนี้กับเผาดันนะครับ
เขาดันนะครับเนี่ย
เทวดา
เทวดานะครับ
หางล่างรอแต่ระบบเผานะครับดันตัวนิดๆนะครับดันตัวนิดๆ ดันตัวนิดๆนะแอดเทวดานะ
ยังสูงอยู่ ดันตัวนิดๆนะครับ
แล้ว
หางดีนะครับ เบาดีเบาดีนะครับ
ท่านนายกประพีพัฒน์ทำเลดี
รอลุ้นกันครับ
รวมกับเทวดา
ไหนล่ะผู้ใดนั่งอยู่
เบาดีเบาดีอีกแล้วนะครับเบาดีเป็นระยะเลยนะครับ
สามร้อยสิบบาทผ่านไป
ฟังนี่ใจมา
แต่แสนคูณร้อยนะครับเป็นแสนคูณร้อยบาทพี่น้อง
ฟังนี่ใจสอง ราคาบังไฟสองหมื่น
ตาสองฝั่งพี่น้องเลี้ยงกันแล้ว
นายกจ่ายสองหมื่น
รอลุ้นเลขสี่ร้อยขึ้นไปนะครับ
เบิ้งพี่น้องทั้งเบิ้งฟันทั้งนะครับ
ติดอยู่ไปอยู่ไส
สามร้อยสี่สิบผ่านไปครับผม
กินน้ำจะหวานห้าร้อยบ่ตอนแล้วตอนแล้ว
ยังต้องทำเวลานะครับ
เดี๋ยวประกาศเวลากันได้ ประกาศเวลากัน
บั้งไฟเป็นหางเบานะครับ ต้นลูกค้านี่สูงนะครับพี่น้อง และ จังหวะสุดท้าย
ถึงสี่ร้อย
เวลาสี่ร้อยสิบ
สี่ร้อยสิบนะครับแอดเทวดานะครับผมสี่ร้อยสิบนะครับผมขอบคุณที่ติดตามรับชมหลอด FC สวัสดีครับ